สวัสดีครับ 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 สวัสดี สวัสดีชาว YouTube นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ เจอกันกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงในช่วงเวลานะครับ หนึ่งทุ่มจะครึ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ช่วงสองทุ่มนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงจะมีดูดวงสดๆนะครับ ให้กับทุกคนทาง Bigo Live นะครับ เจอกันได้ใน Bigo Live นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี ของ Bigo Live ของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ทุกคนก็เอา ไอ ดี เนี้ยไป search หาแล้วก็ดูดวงสดๆกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงได้ใน Bigo Live เลยนะครับ เจอกันตอนสองทุ่มในช่วงวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจอกัน สิบ วันรวดเวลา สองทุ่มใน Bigo Live นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ ใครที่อยากจะเปิดดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวง หรือว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนใจใดที่อยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ สามารถมานะครับ พูดคุยเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ส่วนวันนี้ใครที่มีเรื่องอะไรที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง เราอาจจะเปิดช่วงเวลาตรงนี้สั้นๆนะครับ ต้องย้ำว่าสั้นๆ อาจจะดูดวงสัก สองสาม ท่านนะครับ อ่ะ ท่านแรกใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง หรือว่ามีคำถามอะไรนะครับ อยากจะมาเปิดดวงชะตากันก็พิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยในแชทนะครับ พิมพ์เข้ามาในแชทสดได้เลยนะครับ อ่ะ มีใครมีคำถามอะไรไหม มีใครมีคำถามอะไรไหมนะครับ อยากจะทราบเรื่องอะไรเกี่ยวกับดวงชะตาของตัวคุณเองไหม ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเราเจอกันใน YouTube เป็นประจำแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับ เห็นแต่มือ เห็นแต่มือ แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นช่วงโมเมนต์พิเศษละกัน ที่ นะครับจะมาดูดวงชะตาแบบสดๆให้กับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามอะไรก็มาเปิดดวงชะตากันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสองทุ่มวันนี้นะครับเจอกันใน Bigo Live นะครับเจอกันใน Bigo Live นะครับแล้วก็ Agency เอส ที อาร์ ด้วยนะครับก็จะเจอกันนะครับ ใน นะครับแอปไลฟ์สด Bigo Live เขาก็เป็นแอปไลฟ์สดนะครับที่สามารถที่จะไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกันได้ดูดวงชะตาสดๆได้นะครับสามารถที่จะนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับ แฟนรายการได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีนะครับเป็นแอปที่ดีมีนะครับฟังก์ชันหลายๆอย่างซึ่ง จะ ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับอ่ะมีคนถามเข้ามาคุณเนติพันธ์ นะครับไหนดูซิคุณเนติพันธ์นะครับจะสมหวัง ความรักที่คบอยู่หรือเปล่าคะ อ่ะไหนมาดูซิว่าคุณเนติพันธ์จะสมหวังความรักที่คบอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะมาดูกัน คุณเนติพันธ์ต้องบอกว่าความรักที่คบอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วนะครับมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาแล้วก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นั้นจะก้าวหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออุปสรรคปัญหาบางอย่างอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในบ้านอาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อันนี้คุณเนติพันธ์ต้องระวังให้ดีนะครับแล้วก็รอบคอบให้มากกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับมี คุณหมวยบอกว่าจะสมหวังในความรักครั้งนี้ไหมคะ อ่ะมาดูซิว่าคุณหมวยจะ สมหวังในความรักครั้งนี้ไหมคะ มาดูกันนะครับ คุณหมวยความรักครั้งนี้ต้องบอกว่าจะไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณหมวยคาดไว้หรือว่าคิดไว้สถานการณ์หลายๆอย่างไม่เป็นใจนักนะครับแต่คุณหมวยเองมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนใหม่ๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นคุณหมวยครับครั้งนี้ก็อาจจะ ต้องนะครับ ศึกษาหรือว่าดูใจคนที่เข้ามาให้ดีนะครับความสัมพันธ์ที่กำลังคบหาดูใจอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนที่เราคบหาดูใจอยู่นั้นเขาทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วรู้สึกไม่เป็นไปดั่งใจเราต้องการนักคุณหมวยเองก็อาจจะต้อง เนาะลองดูว่าจะปรับตัวปรับใจตามเขาไหมหรือว่าจะไปรอลุ้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามานะครับอ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวสองทุ่มวันนี้เราเจอกันใน Bigo Live อย่าลืมตามไปดูอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับใครยังไม่มีแอปโหลดแอป Bigo Live ไว้ใครที่มีแอปแล้วอย่าลืมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหลัง ไลฟ์สดจบเนี่ยจะลง ไอ ดี Bigo Live ไว้ให้คนก็เอา ไอ ดี Bigo Live อาจารย์ปอคนเปิดดวงไป search เอาแล้วกันนะแล้วก็ไปเจอกันใน Bigo Live นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน Bigo Live นะครับอย่าลืมมีลิงก์ด้านล่างนี้นะครับคลิกกันเข้าไปได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรครับวันนี้สวัสดีครับ
ฟินฟินฟิน ฟินฟินฟิน ฟินสามรอบแล้ว